โอเคครับ ตอนนี้ใครกำลังมองหา skin สีม่วง XM8 แบบลั่น 2 ด้วยอัตราการยิงเพิ่มไป 2 นะครับ ก็กล่องลักษณะกล่องก็เป็นกล่องแบบนี้ครับ แบบกล่องเดียวถาวรไปเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับ ก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ก็ สำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับ ก็จะออกมาแจกโค้ดกันนะครับ ตอนนี้โค้ดเหลืออีกเยอะเลยนะครับ ก็ดูคลิปให้จบนะครับ โอเค
คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาคำหยาบคาย อย่างเช่นคำว่า เหี้ย เหมาะสำหรับเด็กอายุ 13 ขึ้นไป เด็กอายุต่ำกว่า 13 ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปแจกโค้ดผมขออนุญาตรีวิวปืน XM8 skin สีม่วงก่อนนะครับ ก็ช่องผมนะครับก็ไม่ค่อยได้ทำการรีวิวมาก่อนนะว่ามันดียังไงนะ เดี๋ยวเราจะไปหาดูว่าไอ้ปืน XM8 สีม่วงเนี่ยมันรัวจริงหรือเปล่า จังหวะนี้ผมลงมานะครับ ก็จะมีคนนะครับ ก็วิ่งอยู่ด้านล่างนะครับ1คนเมื่อกี้นี้นะ เดี๋ยวคิดว่าเขาน่าจะโผล่ขึ้นทางบ้านหลังนู้นนะครับ เราจะมาโซโล่มันกัน ปุบปงปรปงแผ่วโอเคครับ จังหวะนี้เขาก็ได้ทำการแลก1-1กับเราครับ แต่ว่าเราใส่อุ้ยไม่โดนหัววะ คือตอนนี้มี skin ลอล่านะครับ ก็มันอาจจะยิงแม่นนะครับ แต่ว่า มือน่าจะสั่นนะครับ มาเดี๋ยววัดกันเลยนะว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับ จะได้รีวิวไหมเนี่ย skin โอ้ยมีคนวิ่งออกมา วิ่งออกมาไม่เห็นล้อเรียบร้อยครับอุ้ยเกือบตายท่านผู้ชมจังหวะนี้ผมจะสวน เข้าหัวไปครับ เดี๋ยวเราไป หา skin XM8 กันต่อเลยนะครับ แล้วถ้าได้เราจะมารีวิวแบบไวเลย ตัดเพียง โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ skin XM8 สีม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าคือก่อนที่เราจะได้มาเนี่ย เราแม่ง ประเด็นก็คือเหลือ 14 คนแล้ว เราวิ่งตามหาทั้ง map เลยมันหายากจังวะ นะ แล้วก็จะยิงคนหรือเปล่า แล้วเราจะโดนยิงก่อนก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าการรีวิวปืนนี่มันยากสำหรับพี่อะน้องๆแล้ววงก็ขอบวงมันอยู่ทางนั้นนะครับ ขอบวงอยู่ทางนี้ ผมคิดว่ามันน่าจะมาทางนี้ เราจะวางระเบิดไว้นะครับ ก็แถวๆนี้นะครับ 1 อันนะครับ เพราะว่าแน่นอนว่าเขาไม่เข้าทางประตูแน่นอนนะ ไอ้พวกนี้ชอบเข้าทางหน้าต่างนะ โอเค เราจะไปวิ่ง ดูคนเทปนู้น ผมคิดว่าน่าจะมีสัก1คนแหละนะ เราเป็นสไปเดอร์แมนไปก่อนเลย อยู่แถวนี้แหละครับ เดี๋ยวมีคนมาจังหวะเนี้ย แน่นอนครับ เหลือ 14 คนสุดท้ายนะครับ คนที่แบบหายาก โคตรจะยากอ่ะ เราเป็นสไปเดอร์แมนเล่นไปก่อน คือปืนนี้มันสามารถปีนต้นไม้ได้ปะวะ อยากจะลองปีนนะครับ แต่ว่า กลัวแบบว่าไปค้างอยู่แล้วก็ตกลงมาโดนยิงซ้ำตาย ไม่คุ้มเลยนะ เล่นสไปเดอร์แมน เอ้า สไปเดอร์แมนไม่ติด ครับ โคตรได้เปรียบครับ เฮ้ย มีคนโดนระเบิดของเรานะครับ 156 damage ไทยทวนนะเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวจะไปหาเขาแล้วครับ แอว ช่วงนี้โปรก็ระบาดนะผมไม่ค่อยอยากจะเล่นแบบลงแรงอย่างนี้เท่าไหร่ก็คือแบบมันยิงตายง่ายมากนะครับคือแบบ ตายเลยอ่ะ นั่นไงมันเดินอยู่ในบ้านนะครับตอนนี้รอจังหวะมันออกมา โอ้ดูความรัวนี่สิดูความรัวเป็นไงโคตรรัวครับทุกคน อย่างรัวที่ติดบั๊กอ้าว โอเคครับ ก็เป็นการรีวิวเป็นเพียงเท่านี้ครับก็จะรู้ว่าปืนนี้รัวมากนะครับรัวตับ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 เลยก็ขอจบการรีวิวไว้เป็นเพียงเท่านี้ครับคือนี่คือมิติใหม่แห่งการรีวิวแล้วกันเนาะโอเคบ๊ายบายไปแจกโค้ดกันต่อเลยครับ โอเคครับก็สวัสดีทุกน้องๆชาว Free Fire ทุกคนนะครับวันนี้พี่ก๊อตก็จะออกมาแจก skin โค้ด XM8 แบบถาวรได้ไปเลยนะครับก็ก่อนอื่นที่เราจะไปแจกนะครับก็จะมาฟังสาระกันนิดนึงนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาโค้ด XM8 สีม่วงนะครับแบบอัตราลั่นนะครับ2นะครับก็จะบอกวิธีนะครับการรับ อย่างแรกนะครับก็ อย่างที่1นะมันมีไม่กี่วิธีนะครับก็อย่าบอกวิธีแรกนะครับสำหรับใครที่มีตังเนาะ มีตังนิดหน่อยนะครับก็คลิกเข้ามาตรงที่รูปเพชรนะครับแล้วก็ ของเด็ดสัปดาห์นี้นะครับก็ซื้อตรงนี้ได้ครับตรงนี้ก็จะได้เป็น10กล่องนะครับแต่ว่าจะไปลุ้นเอานะครับคือ อาจจะได้เช่าหรือว่าถาวรก็ได้นะครับก็ไปลุ้นเอา10กล่องนะสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นมูลค่า33บาทนะครับสำหรับใครที่มีเงินนะสำหรับใครที่ไม่มีตังก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับก็อย่าออกไปแจกตังค์นะครับเพื่อจะไปลุ้นกันนะครับนี่นะครับก็เป็น skin แรกนะครับ skin เอ้ยไม่ใช่ skin แรกดิคือวิธีการรับ skin ที่1นะครับ ต่อไปนะครับก็ วิธีการรับในแบบที่2นะครับก็ตอนนี้นะครับก็จะมี ถ้าใครเติมเพชร Free Fire ในบนเว็บ Garena บ่อยๆนะครับก็จะมีแจกแบบฟรีๆนะเพียงแค่เอาอะไรนะตอนนี้ไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะตอนที่ผมไปนะครับก็จะแบบ จะไปผูกบัญชีกับ KBank ก็จะได้โค้ดมานะตอนนี้ผมก็ได้โค้ดมาเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูนะว่าหน้าตามันเป็นยังไงแบบกล่องเดียวคือถาวรเลยครับ เดี๋ยวเข้าไปในห้องแต่งตัวก่อนนะครับ นี่ครับคือ skin XM8 นะแบบถาวรนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับ คือวิธีการรับที่2ก็ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือเหมือนจะให้เอาไปเปิดบัญชีใหม่หรือว่าผูกบัญชีกับ KBank นะครับเราก็จะได้โค้ดนี้มานะครับตอนนี้โค้ดพี่เหลือเยอะเลยนะครับตามแรกว่า ตามแรกก็นึกว่าจะ อะไรอ่ะ จะได้แบบกล่องแบบสุ่มนะจริงๆคือได้แบบถาวรเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่ากล่องแบบถาวรมันจะเป็นยังไงได้ XM8 100% ครับ โอเคครับนี่ครับก็จะเป็น skin XM8 แบบถาวรนะครับ ก็คือสำหรับใครที่อยากได้นะครับ ก็ กดแชร์คลิปนี้นะครับ แล้วก็จะออกมาแจกโค้ดนะครับ ได้ 100% นะครับ ขึ้นถาวรแบบ XM8 นะครับเป็นโค้ดลับนะครับ ตอนนี้ก็มีไม่กี่คนที่ได้ วิธีการที่ได้ที่ 2 ก็ผูกบัญชีกับ KBank อย่างที่บอกครับ วิธีที่ 3 ก็คือ ใช้เพชรในการสุ่มร้านค้านะครับ ร้านค้าก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ แต่ตอนนี้มันอาจจะ ยังไม่มีเข้ามานะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่าตอนนี้มีหรือเปล่า ตอนนี้มีหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ปกติจะมีขึ้นตรงนี้นะครับ ใช้สุ่ม 35 เพชรต่อ 1 กล่องนะครับ ตอนนี้ไม่น่าจะมีนะครับ ตอนนี้ก็หมดไปแล้วนะครับ โอเค ต่อไปครั้งที่ 3 ก็คือการใช้โค้ดนะครับ เอ้ยไม่ใช่เด็กขั้นตอนงานที่ 4 ก็คือการใช้โค้ดนะครับ โค้ดก็ตอนนี้ผมก็มีโค้ดเหลืออยู่เยอะเลยนะ เพราะว่าผมเติมไป หลายโค้ดมากนะครับ ก็คือได้แบบผมไม่รู้ว่านึกว่ามันจะไปสุ่มแบบกล่องได้ของอันนู้นอันนี้นะครับ พอดีว่าผมเติมอันนี้ไปด้วยนะครับ ก็นี่ได้อีก 10 กล่องนะครับ ได้ไปแล้ว 10 กล่อง แล้วก็โค้ดเดิมอีกที่ 10 กว่ากล่อง คือแบบ อันนี้โค้ดนี้มันจะไม่รวมแบบอันนี้จะสุ่มนะครับ แต่ว่าที่ผมได้มาคือไม่สุ่มแบบถาวรเลยนะครับ ก็คือเป็นโค้ดหายากนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากได้ XM8 นะครับ ก็จะบอกวิธีนะครับ ก็อยากได้โค้ดจากผมนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 500 ไลค์นะครับ ถ้าไม่ถึงพี่ไม่แจกนะครับ ก็น้องๆทุกคนก็ช่วยแชร์คลิปพี่ด้วยครับ ถ้าเกิดครบแล้วก็คือพี่จะออกมาแจกเคส XM8 แบบ ถาวรนะครับ ก็สำหรับใครจะได้ไปนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ